สวัสดีค่ะตุ๊กตาไทยลานซินจาวกั๊กบานไงในตุ๊กตาดังดึงเออหมดเดือเดี้ยมยู่หลุดหน่อยเสียงไทยลานเออเซ้นเหรียนบัตรดอสตึ้งเชียงใหม่เออเส้นตึ้งเชียงใหม่ตุ๊กตาแสเดือกักบานมีท่อควานมีอันมีเจยมีแซมวันหวามีแซมงูจั่วเดือดีไหลเปิดดีอยู่เท่าอันมีเท่าเจอยี่เท่าไปเยอร์ซินเหอยกั๊กบานดีเท่าตุ๊กตาน้า ดีคอยเอาไปกีอันนอนนอยเมื่้บางเป็นนไอเลยเฉียงหม่หมุนเกล็แก่ไห้อันไหนขายตามเท่าไรคะอ่าหมดบัตบางเมยบาทเลือกได้กี่อย่างคะอ่าจอดเรือห้าไอ้หมุนอันแกหนาวเหมือนแฉจอดหมดบัตบางเมยบาทอ่ะเบเยอร์ตุ๊กตาแฉจอดหน่อยเอาสลิมที่พี่สลิมแล้วก็ขอบัว ชาโกวแล้วก็รสช้อ,องรสช้อ,องเโอเค,อเ,คเอมแสก๋อเนื้อก๊ดเหยื่อก๋อดาอ่ะลายเชิงพึกหมอนอันแสทาย น้ำกะทินี่แหละแต่นมด้วย tới สินเชียงใหม่แต่หลอันทุกตาอันจะคอย nga Thank you